เอาละครับคุณผู้ชมครับมีข่าวประชาสัมพันธ์มาบอกนะฮะในยุคไลฟ์สไตล์ของผู้บริโภคนะครับก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาบวกกับผลกระทบจากโควิด -19 นะฮะธุรกิจด้านการประกันแล้วก็การเงินอย่างเครือไทยโฮลดิ้งก็มีแผนรับมือแล้วก็ปรับโครงสร้างเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้ใช้บริการอย่างเต็มรูปแบบเช่นเดียวกันนะครับติดตามได้จากรายงานชิ้นนี้ครับ
เครือไทยโฮลดิ้งหนึ่งในสายธุรกิจหลักด้านประกัน และการเงินของกลุ่ม TCC แถลงแผนธุรกิจประกันและการเงิน ปี 2564 ประกาศปักธง 5 ปี เตรียมบุกตลาดอาเซียน พร้อมขับเคลื่อนธุรกิจด้วย 6 กลยุทธ์ โดยนำเสนอและพัฒนาระบบ Ecosystem เต็มรูปแบบ ครบรอบด้านทั้งบริการและผลิตภัณฑ์สู่แพลตฟอร์มดิจิทัล พร้อมปรับโครงสร้างองค์กรรับโมเดลธุรกิจใหม่ เพื่อตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าอย่างสูงสุด สอดคล้องไปกับวิสัยทัศน์ พันธกิจ มุ่งสู่การเป็นผู้นำธุรกิจการเงินในประเทศไทย และขยายการให้บริการไปยังภูมิภาคอาเซียน ภายในปี 2566
ในกลุ่มเครือไทยโฮลดิ้งนะครับจริงๆเราประกอบไปด้วยธุรกิจประกันภัยนะครับภายใต้แบรนด์อาคเนย์ประกันภัยนะครับอาคเนย์ประกันชีวิตและบริษัทไทยประกันภัยด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเงินนะครับผ่านอาคเนย์แคปิตอลและเมื่อปลายปีที่แล้วเราก็เปิดบริษัทใหม่ที่ทำอาคเนย์มันนี่นะครับซึ่งหลังจากนี้ไปจะทำในเรื่องของตัวสินเชื่อรายย่อยนะครับปีนี้หรือปีหน้าเนี่ยเราอาจจะเปิด vertical ธุรกิจใหม่ในเรื่องของตัว health and wellness นะครับรูปแบบการแข่งขันจะเปลี่ยนไปครับเครือไทยโฮลดิ้งของเราจะใช้เทคโนโลยีจะใช้ Data ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการที่ตอบโจทย์ตรงใจเข้าถึงง่ายและคุ้มค่าเงินให้กับผู้บริโภคชาวไทย ให้สามารถดำเนินธุรกิจดำเนินชีวิตได้อย่างปลอดภัยไร้ความกังวลใจ นั่นเป็น commitment ของชาวเครือไทยโฮลดิ้งของเราครับ
ทั้งนี้ในยุค New Normal ทางบริษัทมุ่งเน้นในเรื่องเทคโนโลยีและข้อมูลมาพัฒนาผลิตภัณฑ์และบริการทางการเงินที่มีประสิทธิภาพ เพื่อมุ่งสู่การเป็น Insurance as a Service สำหรับเป้าหมายการขยายตลาด กลุ่มธุรกิจประกันภัย และประกันชีวิต จะมุ่งสร้างผลิตภัณฑ์ที่แตกต่าง โดยใช้ดิจิทัล ตลอดจนสร้างการรับรู้ของแบรนด์อาคเนย์ประกันภัย อาคเนย์ประกันชีวิต ผ่าน Winning Product และการดูแลลูกค้าให้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ไร้ความกังวลใจ